นี่แหละที่คนกลัวคุณหมอ เพราะว่าคนน่ะไม่กล้าไปตรวจ เพราะว่าเหมือนกับเหมือน วัยรุ่นเนาะที่เขาต้องเริ่มตรวจภายในไงคะเขาไม่กล้าไปตรวจไอ้อีปากเป็ดเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่ามันเข้าไปแล้วมันจะไปโดนอันนี้เยื่อนี้หรือเปล่าแล้วมันจะขาดไหมแล้วมันจะเจ็บเลือดออกหรือเปล่าอันนี้ให้คุณหมอ
แต่คนเนี่ยไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเยื่อพรหมจารีเนี่ยมันมันจะ
เออ ไม่ถึงใช่ไหมคะ
มันจะมันไม่ถึกเลยเลยเลยแต่ว่าเยื่อพรหมจารีเนี่ยปกติมันมันจะมาจอยเป็นแผ่นเสร็จแล้วมันก็จะเกิด
เออ
แคนาไลซ์ก็คือทำให้เป็นช่องเข้าไปต่อเข้ากับ ในช่องคลอดเข้าไปข้างในจนถึงปากมดลูกแล้วก็เข้าไปตัวมดลูกตอนนี้บางคนเนี่ยไอ้เยื่อเนี่ยมันไม่แตกเลยนะตั้งแต่เด็กๆปรากฏว่าพอมีเมนปั๊บ
เออ
ไอ้เยื่อตรงนี้มันป่งแล้วก็เลือดแม่งเข้าไปในท้องเต็มไปหมดเลยแล้วก็คนไข้ปวดมากต้องมากรีดไอ้ตรงเยื่อนี้ให้แตกออก
อืม
เยื่อพรหมจารีเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะธรรมชาติคุณจะเอาอย่างไงใช่ไหมแต่ว่าธรรมชาติมีอยู่แค่นี้
อืม
นะครับ
แล้วตรวจนี่มันเข้าไปมันแล้วมันโดน
มันต้องผ่านผ่านเข้าไปผ่านอยู่แล้ว
ผ่านอยู่แล้วแต่มันจะมันมันยังไงมันก็ต้อง ไม่มี
ไม่ไม่ไม่เจ็บหรอกเพราะว่าปกติแล้ว หมอสูเขารู้ว่าควรจะตรวจยังไง
อ่าอย่างแรกปากเป็ดแล้วอย่างที่สองคืออะไรคะ
ปากเป็ดก็ดูนะสาว